สวัสดีครับ กิติครับ ThaiTime Channel ครับวันนี้อยู่ในโครงการสุวรรณค้าไม้ ของ น้องน้ำพึ่งเป็นคนดูแลครับ สุดยอดบ้านน็อคดาวห์ พูดอย่างนี้เต็มปากเลยครับสุดยอดบ้านทรงโมเดิร์นขนาดใหญ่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 ไปดูด้านในครับไม่รู้จะพูดยังไงดีครับ ครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนไปสำรวจ บ้านใน ได้ 50-60% เราเจอนายจ้างเลยครับนายจ้างสวัสดีครับ ใส่ฉนวนกันความร้อนเนาะ ครับผมสบายใจนะเพื่อนๆนะ นายจ้างใส่ฉนวนกันความร้อนทุกหลัง ศาลา ทำแบบนั่งเรียบไม่มีพิงหลัง อ๋อมีพิงหลังด้วยเหรอ อ๋อมีพิงหลังยังไม่ได้ช่าง อ๋อยังไม่ได้ใส่3 เมตรคูณ3 เมตรนะ3 เมตรคูณ3 เมตร แล้วอันนี้คือตัวเชื่อมระหว่างศาลากับตัวบ้านก็คือ1.50 เมตรคูณ3 เมตร อันนี้คือระเบียงครับ3 เมตรคูณ7 เมตร ระเบียงลักษณะการทำระเบียงบันไดขึ้นทางนี้ บันไดขึ้นทางนี้ ประมาณ1กว้างประมาณ1 เมตร 20ตรงเนี้ยอันนี้มีลูกกรง แล้วก็มี ตัวนั่ง และมีพนักพิงอยู่ข้างหลัง อันนี้เคาน์เตอร์ อันนี้คือนั่งเรียบแล้วก็มีพนักพิงนั่งกั้นข้างหลังให้ลูกค้า นะฮะ สรุปว่า ระเบียงตัวนี้คือ7 เมตรคูณ3 เมตร มาดูห้องรับแขกครับอ้าวเดี๋ยวนั้นลืมให้ดูฝ้าเพดาน นี่คือการทับฝ้าเพดานของสุวรรณค้าไม้ไอแผ่นระเบียงเป็นแนวเรียบครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็ก้าวมานี่เลยครับห้องรับแขก ห้องรับแขกเนี่ย3 เมตร 50ครับ คูณ3 เมตร ห้องรับแขกนะ มีหน้าต่างล้อมรอบเลยครับของสุวรรณค้าไม้ช่องละบานนะ ฝาบ้านระหว่างกันก็คือเป็นฝาเขาเรียกฝา บางใบฮะข้าวริม นะฝ้าเพดานก็เป็นหลุมนะในห้องรับแขกแต่ว่าห้อง ระเบียงเนี่ยมันไม่มีหลุมเป็นแนวเรียบ เราก็ก้าวมานี่เลยครับ อีกห้องนี้ ทำเป็นห้องนอน นะทำเป็นห้องนอน นี่ฮะ3 เมตร 50คูณ3 เมตรก็เหมือนกับห้องรับแขก นะมีหน้าต่างล้อมรอบเป็นช่องระบานแล้วก็ออกไปจากห้องนี้ ผมก็ไม่มั่นใจครับว่ามันทะลุตรงนี้ก็ห้องนอนใหญ่ก็บอก อันนี้ นายจ้างบอกห้องนอนใหญ่ครับ3 เมตรคูณ7 เมตรครับ ใหญ่มาก3 คูณ 7นะฮะแล้วก็มีหน้าต่างล้อมรอบห้องนี้นะฮะเปิดประตูสองช่องเลยช่องนี้ช่องนู้น จริงๆถ้ากั้นก็โอเคฮะแต่ก็ไม่รู้จะกั้นไม่กั้นอ่ะ นะเอาเป็นว่าผมพูดโล่งไปก่อน3 เมตรคูณ 7 เมตรถ้ากั้นก็คือ3 เมตร 50คูณ 3 เมตรหน้าต่างล้อมรอบ นะว่าเพดานยังไม่ได้ตีทำโครงไว้ครับก็ไม่ทันใส่ฉนวนกันความร้อนอย่างดี นะแล้วก็ เดินมาทะลุระเบียงฮะ ระเบียงตัวนี้กว้างครับ4 เมตรคูณ7 เมตรนะระเบียงก็มีอะไรฮะมีมานั่งนะแล้วก็มีเคาน์เตอร์ อันนี้เคาน์เตอร์นี่ก็มานั่งเป็นรูปตัว L นิดนึงตรงนี้นะฮะ4 เมตรตรงนี้4 เมตรตรงนี้ก็ประมาณ1 เมตรนะ1 เมตร1 เมตร 20เคาน์เตอร์นั้นก็ประมาณ80 เซนอันนี้ก็1 เมตร 20มานั่งฮะก็มีพนักพิง นะฝ้าเพดานก็อย่างที่เห็นครับเห็นคือปอกเปลือกกันเลยครับของสุวรรณค้าไม้คือสุดยอดจริงครับโครงสร้างไม้เต็งตัวเรือนบ้านไม้ เนื้อแข็งนะ แต่ว่า แต่ละชิ้นแต่ละอันของเขาปราณีตจริงๆครับ ผมก็ดูแล้วก็ถือว่าใช้ได้ผ่านในจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยหาตัวจับยากครับก็คือบ้านสุวรรณค้าไม้โดยทีมงานของน้องน้ำผึ้งฮะน้องน้ำผึ้งนี่เด็กวัยรุ่นนะฮะ เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ครับ มีครอบครัวไม่ครัวผมไม่รู้นะแต่ว่าเด็กอายุยังน้อยอ่ะเขาเรียกอายุน้อยร้อยล้านแล้วกันฝีมือจัดจ้านเลยคุมงานเอง ดูแลเองหาไม้เองคุมช่างเองนะโดยน้องน้ำผึ้ง เป็นไงครับเพื่อนๆทีมงานของน้องน้ำผึ้งในนครสวรรค์ สุดยอดกิติมา ที่3 ครั้งแล้ว3 ครั้งแล้ว ฝีมือการทำเนี่ยคือคุมงานเองเลย ดูแลช่างเองเลยบ้านกี่หลังกี่หลังน้องน้ำผึ้งจัดการเองเลยสุดยอดหาไม้แล้วก็ให้ช่างทีมงานช่างแล้ว ช่างแต่ละคนก็ฝีมือนะดู หลังหนึ่งก็2 คน 3 คน ช่างฝีมือคัดสรรมาอย่างดีเลยครับนี่ครับ บ้านน็อคดาวน์ ทรงโมเดิร์นของน้องน้ำผึ้งพื้นที่ใช้สอยโอ้โหบอกแล้วมึนตึ๊บเลยอ่ะผมบอกทีนะ ด้านนี้นะ7 เมตร ลึก โอ้โหนี่ก็เรียกด้านลึกนะอันนี้3อันนู้น4 7ห้อง3 3 6 7 กับ 6 บวกกันลึก13กว้าง7แต่มันมีตัวเชื่อมออกไปไม่น่า10แล้วก็มีศาลาอีก3 เมตรพูดยังไงดีอ่ะ มาดูที่โครงการแล้วกันน้องน้ำผึ้งสุดยอดเลยครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวผมจะลงแบบบ้านน้องน้ำผึ้งแบบขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก ไว้เป็นทางเลือกแก่เพื่อนๆครับมาไม่ยากผมบอกเส้นทางเลยครับวิ่งมาจากสี่แยกใหญ่เลยถนนสายเอเชียเข้านครสวรรค์พอมาถึงสี่แยก ชีวประวัติค่ายทหารอ่ะเลี้ยวขวาก็มาเลยครับมาจากกรุงเทพนะเข้ามาประมาณ5 กิโลขับมาตามถนนเลยถนนเส้นหลักมองซ้ายขวามีโครงการแรก5 กิโลสุวรรณค้าไม้สุดยอดจริงๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ แล้วผมจะลงแบบบ้านไว้เรื่อยๆวันนี้สวัสดีครับ